เสียงลมหนาวที่สาดกับรอยแตกที่ปาก ซองบุหรี่ที่ขาด ยังไม่ชินอากาศ ฉันยังไม่ชินกับความหนาวที่กำลังใกล้เข้ามาเพราะไม่มีเธออยู่ข้างกันอะไรก็ไม่เข้าท่าไม่เข้าตาและหวังว่าเธอจะเข้าใจ เธอไม่ต้องเศร้าไปถ้าบอกจะไปหาตอนเสาร์หน้าที่รักจะหยุดเศร้าไหมโปรดเข้าใจหัวใจของฉันครึ่งหนึ่งฉันทุ่มให้ดนตรี ถ้าประเทศไทยมันมีหิมะก็คงดี ก็คงฟรี คงหยิบมาปาเล่นทันที พาเธอเล่นสกี ถ้าเกิดเป็นจริงก็คงงั้น ก็จะให้ทุกอย่างที่ฉันมีเลย แม้ของที่ให้จะไม่ใช่ของฉันดี แต่จำไว้นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี
อากาศมันหนาวให้เธอห่มผ้าให้หลับสบาย ให้ฉันคนนี้ได้เล่านิทานให้เธอฟัง ไม่ต้องกังวลแค่นอนกอดกันจนใจละลาย ถึงแม้ว่าโลกภายนอกใจร้ายกับเธอก็ตาม อากาศมันหนาวให้เธอห่มผ้าให้หลับสบาย ให้ฉันคนนี้ได้เล่านิทานให้เธอฟัง ไม่ต้องกังวลแค่นอนกอดกันจนใจละลาย ถึงแม้ว่าโลกภายนอกใจร้ายกับเธอก็ตาม
เอ้ยเพราะไม่มีเธอเหมือนวัวที่ไม่มีกอหญ้าเพราะคนไม่มี recipe ขอมีเพียงเธอมามองและนอนจ้องตากันเพียงแค่สองตา Sometimes ฉันแค่รู้สึกเหมือนมีคนอื่นมา try to be me ให้จำเอาไว้ว่าเขาไม่ได้รักเธอจริง This man just greedy Don't you dare me ฮะไม่ต้อง pay me cause I'm cashy yes I'm ready to back เธอไว้บนหลัง and drive in the city อ่ะอากาศมันหนาวเราอยู่ในห้องนั่งฟังพีสเดิร์ดนี่คือ Winter Love
อากาศมันหนาวให้เธอห่มผ้าให้หลับสบาย ให้ฉันคนนี้ได้เล่านิทานให้เธอฟัง ไม่ต้องกังวลแค่นอนกอดกันจนใจละลาย ถึงแม้ว่าโลกภายนอกใจร้ายกับเธอก็ตาม